ยายมีอมยิ้มให้เอง
นึกถึงอดีตแล้วเราจะย้อนไปได้เหรอ อุตส่าห์ไปแก้ไขอดีตตั้งเยอะ แต่การทำงานยังเหมือนเดิมเลยอะ
Fry, fry, fry.
Fly?
Yeah.
In business with you. นี่มันพังเพราะคุณเลยนะ แล้วก็อย่าหวังว่าชาติเนี้ย คุณจะได้เลื่อนขั้น
เราต้องกลับไปแก้ไขอดีตยังไง รู้สึกว่าโปรเจกต์นี้มันง่าย
เฮ้ย
We need the famous pista to build it.
It's interesting. ตกลงครับ ผมลงทุน
คุณมาร์คคุณได้เป็นผู้จัดการไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่จริง
ในเมื่อทุกอย่างมันแก้เรียบร้อยแล้ว เรากลับเลยดีกว่า
Laneige Let It Glow ซีนป่วนก๊วนผิวปังซีซั่นสามตอน บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
ชีวิตวันทำงานมันก็เหนื่อยอย่างเงี้ยแหละ พอเป็นหัวหน้าคนแล้วยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเลย เวลาดูแลตัวเองก็น้อยลง โชคดีที่กลับบ้านได้ซื้อ Laneige Holiday Collection มา จะได้ดูแลตัวเองซะหน่อย เฮ้ย ตรงนี้มี หุ่นนิ่งเนี่ยบริจาคดีไหมเนี่ย แล้วหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็รวยแล้ว อ่า เฮ้ย เอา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  เอาหมดนี่เลยอ่ะ เฮ้ย พี่น่าคุ้นมากเลยอ่ะ พี่ใช่พี่อาร์ม ดับเบิลยู ซี หรือเปล่า
เฮ้ย จำผิดคนเปล่า ไม่วะมันจำกูได้แล้ว
ไม่พี่ผมจำพี่ได้ ผมเคยไปช่วยซิงเกิลแรกของพี่ไง คุณไหม ผมคุณไหม เอานึกนึกนึกเอาไปอีก เอาเอานึกได้อีกเอา
ไอ้มาร์คเหรอ
ใช่ผมเอง
โหแต่งตัวภูมิฐานรวยใหญ่แล้วเนี่ย
พอมีพอกินพี่
ไอ้มาร์คกูจำได้แล้วไอ้เด็ก
ทำไมพี่เรียกผมอย่างนั้นน่ะ ทำไมพี่มาแสดงหุ่นเชิดแบบนี้พี่เป็นดาราดังนะวันนั้นผมไปช่วยมีผมไปช่วยมีถ่ายพี่อะ
ช่วยอะไรนะ
ช่วยมีถ่ายของพี่อะ วันนั้นผมไปช่วยพี่เปิดตัวซิงเกิลแรกอะทำไมพี่มาแสดงหุ่นเชิดแบบนี้
มึงมาช่วยงานเปิดแล้วก็งานปิดกูวันนั้นเลย มึงจำได้ไหมมึงทำอะไรกูไว้อะ
อย่าบอกนะ ว่าวันนั้น
เรียบร้อยดีไหมทั้งหมด
เรียบร้อยดีค่ะจัดแจงให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
แต่นี้ว่ารู้สึกว่าเก้าอี้มันดูแบบไม่ไม่ค่อยลงที่ลองย้ายได้ไหมลองย้ายลอง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ ดูแตกต่าง
เหมาะสมกับเป็นลูกน้องมากเรียนเลือกคนไม่คือเมื่อไหร่
เห็นไหมล่ะ
stage manager จะมา
เนี่ยเห็นไหมล่ะคะเห็นไหมล่ะคะ
เห็นไหมล่ะ โอ้ย
เฮ้ย มาแล้วแก โทษทีอ่ะเมื่อกี้รถติดมากเลยคนข้างหน้าเยอะมากเลย
โอ้ยดู ช้ามากเลยงานนี้
ดูสิ
อ๋อโอเคโอเคโอเคค่ะท่าน
ใจเย็นๆ ไม่ต้องดึก
โอเคโอเค
ช่วงนี้เป็นไงบ้างอ่ะไม่ไม่ได้เจอนานเลยแต่ว่าดูดูนายนะโทรมๆนะ
อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยได้พักผ่อนอะแกคืองานมันเยอะมากแล้วก็วิ่งงานรัวมากๆเลยอะแทบไม่ได้นอนเลยว่ะ
อุ้ยแกหาเวลานอนบ้างนะพอดีว่าฉันแอบเป็นห่วงอะ
เฮ้ยฮอปเหรอ
ฮอปอะไรไม่ได้ฮอปเลยฉันไม่ได้ชอบนายเลยนะจริงๆฉันไม่เคยแอบชอบนายเลยด้วยและฉันไม่เคยมองว่านายน่ารักนายหล่อหรือว่านายอะไรเลยฉันไม่แอบชอบ
หรือว่าเขาชอบฉันวะโอเคโอเคไม่เป็นไร เออแล้ววันนี้ ศิลปินเป็นใครอ่ะจะให้ฉันไปทำอะไรบ้าง
ก็คือวันนี้นะนายอ่ะมาเป็น stage manager
สแต็กอะไรนะส
สเต
stage
stage แล้ว stage manager คืออะไรอ่ะฉันไม่ค่อยมั่นใจอ่ะไม่รู้จะทำได้ไหมอ่ะ
แกมันง่ายมากเลยเว้ยแกก็แค่แบบเนี่ยดู blocking ใช่ไหมแล้วก็คอยบอกคิวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคืองานแกอยู่แค่ตรงนี้เลยชิวๆแกทำได้อยู่แล้ว
ไม่มั่นใจหรอ
ไม่มั่นใจอ่ะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าอ่ะ
ทางออกทางนู่นไปเลย
เฮ้ยทำไมคนนี้ดุจังเลยอ่ะเขาเป็นหัวหน้าเธอเหรอ แต่เขามาเขาสั่งมึงอย่างเดียวเลย กูก็แยกไม่ออกเขาเป็นหัวหน้าหรือเปล่าอ่ะ
เห็นไหมลูซี่บอกแล้ว
โอเค
แล้วไอ้ blocking ต้องดูให้ใครอ่ะแก
ศิลปินหน้าใหม่นี่ไง อาร์ม ดับเบิลยู ซี
อาร์ ดับเบิลยู ซี
เออ
ใครวะ แต่คุณชื่ออยู่อ๋อวงไอ้นี่
อะไร
จ็อกกิ้งบีบี
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งทั้งวันเลย
ลุก
ลูกี้บีบี
ลูกี้ อ่าใช่ลูกี้บีบี
เออแต่วันนี้เขามาเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยว
เขามายังอ่ะ
โอ้นี่ไงนี่ไงมาพอดีเลย
ขอทางเลยค่ะขอทางเลยค่ะเลยอ๋อ
ไม่มีใคร
ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครเลย
อ๋อไม่มีใครเลย
ตอนนี้ยังไม่มีคนค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะน้อง
พี่อาร์มสวัสดีครับ
คนนู้นค่ะ
อ๋อคนนู้นเหรอครับ
นี่ค่ะน้องอาร์มค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยเป็นเป็นเหมือนกัน
เชิญได้เลยนะคะบีบงานเลยได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อาร์ม
อ่าสวัสดีนะคะพี่อาร์มแล้วก็สวัสดีพี่ผู้จัดการด้วย
ใช่ค่ะเจนิสค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
เจนิสค่ะ
เจนิสเดี๋ยวบีบงานให้นะคะ
ครับ
อ่าวันนี้นะคะคนนี้ชื่อมาร์คนะคะจะมาเป็น
ครับ
stage manager ให้กับเราในวันนี้ค่ะยังไงฝากด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ได้ได้แก
เออแล้ววันนี้ผมต้องทำอะไรบ้างครับ
อ๋อเดี๋ยวผมจะเป็นคอยเออเป็นคอยอะไรวะคอยเป็นที่จะคอย blocking แล้วก็พื้นที่ให้กับพี่อาร์มเองครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมสคริปต์เดี๋ยวเอาสคริปต์มาให้ดูก่อนสคริปต์ แจนไม่ได้ทิ้งหรือว่าไม่สื่อสคริปต์หาย
ฮะอะไรหายหายนะคะ
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับไม่ได้หายครับพอดีผมอยากผายลงมาครับแต่ว่า แต่ไม่เป็นไรตรงนี้ไม่ไม่สะดวก
ห้องน้ำก่อนได้นะคะ
เก็บไว้ก่อนได้ครับผมพอขมิบมันได้อยู่ครับ เราเอาบีฟสดเลยแล้วกัน อ๋อคืออย่างนี้ครับพี่อาร์มพี่อาร์มฟังผมนะครับคือเดี๋ยวพี่อาร์มจะขึ้นเวทีจากตรงนี้ครับแล้วพี่อาร์มเดินเดิน แต่เป็นเดินแบบว่า เนี่ยครับ
เดินแบบนี้เลยเหรอฮะ
เดินแบบนี้
ผมต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอครับ
แบบใหม่ครับแล้วก็ทีนี้ก็รีบเลยครับรีบรีบวิ่งมาทางนี้อย่าให้คนดูเห็นทันนะครับตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจับได้ว่าเราจะเล่นอะไรต่อครับตรงนี้เสร็จปุ๊บวิ่งเร็วๆวนตรงนี้ปุ๊บ พี่อาร์มมาคุกเข่าตรงนี้
คุกเข่าด้วย
ครับผมเอาแขนมาอย่างนี้ครับ
แล้ว
ตรงแงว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 
ลอง brief อะไรทำไมมันไม่ตรงกับ sequence งานหรือว่า brief ที่ผมได้มาก่อนหน้านี้เลย
ใช่พี่รับงานมาน้องอาร์มเมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
เออพี่ใจเย็นๆนะครับคือ งั้นผมเอาจอดพี่พี่มาตรงกลางก็ได้ครับพอเสร็จตรงนี้
สรุปยังไง
ไม่หันหลังแล้วกันครับ ไปแบบสวัสดีเขียบผู้มีแขกแฮะแฮะแฮะอย่างนี้เสร็จทีนึงก่อนครับ
ไม่สิเพราะว่าน้องอาร์มวันนี้มาขายหล่อ ไม่ได้ว่าเออมาเป็นตลงตลกอะไรอย่างนี้น้อง
ผมไม่แบบผมกลับแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยใจเย็นๆ
ครับเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้พี่เคลียร์ให้แบบ
เออมันเอ้ย เดี๋ยวแจนแจนแกช่วยฉันหน่อย
เหนื่อยมากน้องแจนมานี่ก่อน
อะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะขอโทษ
คือน้องเขาบีบไม่รู้เรื่องเลยพี่ไม่รู้เรื่องเลยและตามบีบที่หนูส่งมาให้พี่อะคืออ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าโอโอเคนะ flow ในการเดินนู่นนั่นนี่แต่อันนี้เข้าไปปุ๊บ
สวัสดีเขียดผู้มีแก่
ไอ้อย่างเงี้ยมันงงมันงงพี่งงมาก
งานนี้สำคัญกับผมมากเลยนะครับผมว่าถ้าเกิด brief แบบนี้ทีมงานไม่โอเคแบบนี้ผมไม่ขึ้นนะครับ stage
โอเคโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยว ตามนั้นนะคะขึ้นมากลางเวทีค่ะแล้วเดี๋ยวให้ไฟ follow มากลางเวทีเปิดตัวเลยดีไหมคะ
ไฟ follow มีกี่ตัว
สิบแปดค่ะ
สิบแปด
ไม่พอ ผมต้องการแสงครับ
คือ คุณต้องเข้าใจนะคะว่าตอนนี้น้องอามามากคือเขาต้องแบบ ให้แบบเดินออกมาแบบแสงสว่างแบบเฮากวงแบบบ้ม
ยังไงนะคะ
เฮากวงบ้มเลยเออบ้มเลยนะคะเนี่ยแจนมาบีบตั้งแต่แรกพี่ก็โอเคแล้วไงแต่แบบอะไรอะ หล่อเสียเปล่า
โทษนะมึงเป็นดาราเองวะ ดารายังไม่พูดเลยวีนกว่าดารากูฟังแล้วแม่งจริง
งั้นเดี๋ยวให้พี่อาร์มเนี่ยไปพักก่อนนะคะ เตรียมตัวขึ้น stage จะได้หล่อๆชายๆอะไรอย่างนี้นะคะ
มารอบหน้าอย่าให้ผมเจอคนนี้อีกนะครับ งานไหนมีมาร์คไม่มีอาร์มนะครับ
อุ้ยอย่าพูดอย่างนี้เลยค่ะ
กลัวไม่เอามันด้วย ถ้าพี่มาอีกไม่ต้องเอามันมา
โอเคค่ะเชิญไปพักก่อนได้เลยค่ะ มาร์คทำอะไรเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะแกไปเอาสคริปต์สคริปต์อยู่ไหนอะ
โอ๊ย
ก็ฉันจำไม่ได้ว่าเอาไว้ไหนอ่ะฉันลืมฉันไม่มั่นใจอ่ะฉันก็เลยบีบสดๆไปงั้นเลยอ่ะ
อย่าไปใจดีกับเขา
โอเคเดี๋ยวฉันจะให้นายอ่ะไปทำงานที่อาจจะถ่ายกับนายมากกว่าละกันก็ให้คุม sound อะไรอย่างเงี้ยดีไหมโอเค
ได้ได้ได้
อันนี้นะไม่ยากเกินความสามารถของนายแน่นอนโอเคไหม
ได้เลยแจน
มั่นใจขึ้นไหมไปทำ sound อ่ะ
ก็ยังไม่มั่นใจแต่คิดว่าฉันน่าจะทำได้นะ
โอ้รับใครมาเนี่ยปวดหัวเลยอะเธอ
ใช่กูรับใครมาเนี่ยตอนนี้ จริงแล้วถือว่าทำงานคนเดียวก็ได้ เอออ่ะอ่ะอ่ะไปเตรียมตัวนะไป
ได้แก
ไป
เอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะ สิ้นสุดวันที่พวกเรารอคอยกันหาวันนี้ ไปพบกับ อาร์ ดับเบิลยู จี กันค่ะ
ขอโทษครับพอดีเมื่อกี้มันงงไปไปนิดนึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ทำตามที่มาร์คบีฟนะคะเมื่อกี้
หล่อมากค่ะเป็นไงวันนี้ตื่นเต้นไหมฮะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคำว่าศิลปินเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
อันนี้เขาผิดสตูครับ และระเบียบวาทะอยู่สตูนู้นครับ
ซิงเกิลนี้มันพิเศษยังไงมันว้าวยังไงฮะ
ผมแต่งเองครับ
หมายถึงเพลงเหรอฮะ
ชุดนี้ชุดนี้ครับ แต่ว่าเพลงก็แต่งเองครับผมแล้วก็ produce เองหมดเลยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมได้ feat กับศิลปินระดับโลกด้วย
ใครคะใครคะ อยากรู้ใครคะ
ศิลปินเก่าอะครับ
เกาหลีเหรอคะ
เกาเหลาเกาเหลาครับ หยอกเล่นครับผมหยอกเล่นครับ
พอไหมฮะ
พร้อมครับ
เปิดเลยนะหนึ่งหนึ่งสองสาม
อ๋อเดี๋ยวโทษนะคะโทษนะคะไม่ใช่เพลงนี้ค่ะไม่ใช่เพลงนี้น้องปิดปิดเลยไม่ใช่เพลงนี้น้อง พี่ส่ง
อ๋อขอโทษครับ
เปิดใหม่เลยเปิดใหม่เลยเอาอีกรอบนึง
ได้ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
จำได้จำไฟได้แล้ว
เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับพร้อมได้ครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว ไปพร้อมกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่เพลงนี้เดี๋ยวปิดเลยปิดเลยแจนปิดเลยไม่เอา โอ๊ยอะไรอ่ะมันไม่ใช่เพลงนี้ไงสองรอบเลยเหรอ
อะไร
นี่คุณทำงานกันยังไงเนี่ยไม่เข้าใจเลยอ่ะน้อง
ขอโทษด้วยนะคะ
โอ้โห
ขอโทษด้วยนะคะอะไรอะมาร์คเกิดอะไรขึ้นทำไมเปิดมั่วไปหมดเลยอ่ะ
ทำอย่างนั้นไม่โอเคนะครับดูดิแฟนคลับเขามารอดูผมเนี่ยคุณเปิดเพลงอะไรเนี่ยฮะเราพูดไปหลายรอบเราไม่ใช่หรอฮะว่าแบบมันไม่ใช่
น้องแซนคะเดี๋ยวไปบีบสถานการณ์ใหม่เลยค่ะน้องอาร์มใจเย็นๆนะคะน้องอาร์มใจเย็นๆ
เดี๋ยวคุณพิธีกรคะบอกว่าผิดพลาดทางเทคนิคค่ะได้ไหมคะ
ได้ได้โอเคโอเคอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเบรกกันสักครู่นะคะพอดีว่าเดี๋ยวเราต้องขอรันเทคนิคใหม่ฮะพอดีว่ามันเกิดการขัดข้องนิดหน่อยนะคะ
รอแป๊บนะครับรอแป๊บนะครับรอ
แป๊บนึงนะคะรอแป๊บนึงนะคะ
มาร์คทำอะไรเนี่ยทำไมเปิดเพลงผิดบ่อยขนาดเนี้ย
ก็ฉันไม่มั่นใจอ่ะฉันคิดว่าไฟไฟล์นี้ฉันไม่รู้ว่าไฟล์ไหนฉันลืมอ่ะ
โอ๊ยแล้วทำไงเนี่ยผิดหลายรอบแล้วนะ
ด่าเข้มแข็งหน่อยคุณด่าเข้มแข็งหน่อย
ไหนลองอ่ะ
ออกไปออกไป
แค่นี้
แค่นี้
โอ๊ยเอางี้เอางี้เดี๋ยวเหลืออีกช่วงหนึ่ง
ได้
ฉันให้แกแก้ตัวแต่ตอนนี้เขาโกรธมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวฉันขอแก้ตัวเดี๋ยวต้องเปิด เอ็ม วี ใช่ไหมเดี๋ยวฉันกดเปิดเอง
ทำดีๆนะเว้ยฉันอุตส่าห์ให้โอกาส
แบวเลย อยู่ดีก็แบวเลย
เอ้ยฉันขอไปทำสมาธิแป๊บนึงนะฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปวัดป่าเลย เอาละฮะเอาละฮะกลับมาแล้วเนาะเรามีพรีเมียร์ เอ็ม วี ครั้งแรกที่นี่เลย
พร้อมไหม ทำดีๆนะเว้ยอันนี้ช่วงสุดท้ายแล้วอันนี้บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์งานเลยนะแกห้ามพลาดเลยนะ
แค่กดปุ่มเองไม่น่ายากหรอก
ไปนี้เองอย่าผิดนะเว้ย
มันไม่ใช่ไฟนี้ น้องมันไม่ใช่ไฟนี้มันไม่ใช่ ว้ายหยุดเลยปิดเลยปิดเลย ปิดเลยปิดเลยโอ๊ย มันไม่ใช่ไฟล์นี้อะแล้วมันผิดพลาดกันไปหมดเลยเนี่ยวันนี้มันพลาดมาตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
เจ๊ทำไมปล่อยเป็นแบบนี้เจ๊
ใช่ไงมันไม่ใช่อันนี้ไงแล้วมันเสียหมดเนี่ยเวลาเนี้ยโอ๊ยอย่าเพิ่งไปค่ะน้องอย่าเพิ่งไปค่ะโอ๊ยโอ๊ยน้องอา น้อง น้องอาไม่เป็นไรนะโอ๊ยไม่จัดการเลยแล้วใครจะรับผิดชอบกลับเถอะค่ะโชชัยมาด้วย
ไปกินน้ำขิงก่อนไปกินน้ำขิงก่อน
น้องใจเย็นค่ะไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไป ไม่ต้องชดใช้ไม่ยอมหรอกไม่ยอม
เฮ้ยแก
มาร์คทำอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ เอ็ม วี นี่
เออฉันไม่รู้อะฉันไม่มั่นใจฉันคิดว่าไฟล์คือไฟล์นี้อะเขาบีบมาว่าเปิดคลิปที่พี่อาร์มเต้นกับหมูเด้งอะฉันเห็นหน้าผู้จัดการแล้วมันคล้ายกับน้องหมูเด้งอะ ฉันแยกไม่ออกอะไม่มั่นใจด้วยฉันก็รีบกด
แกรู้ป่ะงานฉันอะลงทุนไปเท่าไหร่แล้วอาชีพฉันอย่างเงี้ยฉันต้องโดนไล่ออกแน่เลยแล้วทำไมแกเป็นคนอย่างงี้วะฉันอุตส่าห์ไว้ใจแกทำไมแกถึงทำอย่างนี้อะ
ก็ฉันไม่มั่นใจอะฉันขอโทษ อ๋อ ผมจำได้แล้วเพราะเหตุการณ์ในวันนั้นแน่ๆเลยที่ทำไมพี่ต้องลงเอยแบบนี้อ่ะ
แต่เรื่องมันก็นานมาแล้วล่ะ เอาอะไรกับเองตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์แล้ว คิดเล็กคิดน้อยไปก็เสียเวลาทำมาหากินเปล่าๆ
กินน้ำไหมพี่ <laughs> กินน้ำไหมพี่
แต่พอ คิดเรามันก็เศร้าอ่ะ วันๆต้องมายืนตากแดดตากลม บางวันฝนก็ตกชุดก็ไม่มีเปลี่ยน ใส่ชุดนี้มาสี่ห้าปีแล้ว
อันนี้ในเรื่องหรือชีวิตจริง เหมือนปมยังไงไม่รู้ผมฟังผมสงสารพี่จังเลยอ่ะงั้นเอางี้ได้ไหมผมมีวิธีช่วยพี่เดี๋ยวพี่รอผมก่อนนะ
พี่ไม่กินลูกอม
อันนี้ไม่เห็นก้มก้มหน้าไปกันดีกว่ารอบนี้ เราต้องช่วยพี่อาร์มให้ได้เราเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่เขาชีวิตต้องตกอับแบบนี้เหลือยมอยู่สองลูก ตอนนี้ชีวิตเรามีทุกอย่างแล้ว เราต้องให้พี่เขาคืนเอา Laneige ไปด้วยแล้วกัน จะได้มั่นใจมั่นใจ
เรียบร้อยดีไหมทั้งหมด
เรียบร้อยดีค่ะจัดแจงให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
แต่นี่ว่ารู้สึกว่าเก้าอี้มันดูแบบไม่ไม่ค่อยลองย้ายได้ไหมลองย้ายลอง
ได้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อ้าวไหนนะลองดูสิ
แตกแตกต่างไหมคะแตกต่างไหม
โอ้โหเก่งอ่ะภาพรวม overall แบบเลิศเลยอ่ะ
แหมเดี๋ยวมันใกล้เวลาแล้วนะคะคุณเจ้านาย
อ่ะ ทำไมทีมยังไม่มาอีกเนี่ยมาร์คไปไหนนะหรือว่า
ตายแล้วตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยทำไม late ขนาดเนี้ย
มาถึงแล้วแก
โอ๊ย ทำไมมาสายขนาดเนี้ยมาร์ค
คือข้างหน้าคนเยอะมากกว่าจะเข้ามาได้รถก็ติดด้วยอ่ะขอโทษนะ
โอ้อะไรเนี่ยไปช้อปปิ้งมาใช่ไหมนี่มีถุงอยู่นี่
ไม่ใช่แกเนี่ยของสำคัญมันคือ Laneige Holiday Collection มีหลายตัวเลยนะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
อ่ะแกถือนี่เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟัง มันคือกล่องวันหยุดจาก Laneige มีของดีๆมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็น Midnight Mini Set เซตรวม Lip Sleeping Mask ทาปากก่อนนอนนะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ปากตอนเราหลับ ส่วนนี้คือ Water Sleeping Mask เซต Sleeping Mask ที่จะช่วยฟื้นฟูผิวตอนเราหลับเสริมสร้างความแข็งแรงให้ผิว
ว้าวคอลเล ชั่นนี้มันดูแลครบจังเลยอะ
นี่มีนี่ Water Bank Cream Set เซตรวมสายเติมความชุ่มชื้นให้ผิว หรือสายเกราะป้องกันผิวก็มีเซตนี้นะ Strong Barrier Set สุดท้ายสายปากชุ่มชื้นก็มี Lip Sleeping Mask Candy Cane และ Glory Balm Candy Cane กลิ่นพิเศษ เดี๋ยวฉันขอไปใช้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา
ต้องใช้ก่อนเหรอ
เออ ฉันจะได้มั่นใจ
ได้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 
เอาลูกอมไปด้วย
ทิ้งเหรออันเนี้ย
มาแล้วแก มั่นใจแล้วที่จะทำเป็น stage manager อะใช่ไหม
เฮ้ย แกรู้ได้ไงอะ
แล้วพี่อ่าน ดับเบิลยู ซี มายังอะ
ฮะแกก็รู้อีกเหรอว่าศิลปินคือใครอะ
มึงดูรูปดินะ
อ๋อ
มึงดูงานดิ กูไม่รู้มั้งเนี่ย ฉันมั่นใจฉันรู้หมดแหละว่าใครจะทำอะไรในวันนี้
อ๋อนั่นไงนั่นไงมาแล้วมาพอดีเลย
อ๋อขอทางเลยค่ะขอทางอีอีอี
ไม่มี
อ๋อไม่มีคนอ๋อไม่มีคนสวัสดีค่ะพี่พี่ค่ะน้องอาร์มค่ะมาแล้วค่ะ
ไม่มี ดีค่ะ อุ้ยวันนี้นี่มาร์กนะคะมาร์กที่จะมาเป็นเอ่อมัน
Stage manager
stage manager ใช่ค่ะ
Stage manager อ๋อที่คอยบีบน้องอาร์มใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
วันนี้
ค่ะถูกต้อง
พวก blocking อะไรเดี๋ยวผมจะเป็นคน
โอเค
บีบให้หมดเลยครับ
อ๋อ บีบีบบีบค่ะ
บีบค่ะบีบ
บีบ scope มาให้สั้น
อ๋อ
เพื่อบีบ
ฝากด้วยละกันนะคะพี่งานนี้พี่แบบมั่นใจมากที่เลือกใช้
ได้ครับ
organize ของคุณอ๋อคุณแจนนะนะคะ
ครับผม
เอออันนี้น้องว่า
ค่ะ
stage เหรอครับ
ครับผมมีอะไรบ้างฮะ
มีแววเหมือนกันนะเจ๊ อุ้ยน้องอยากเข้า จี เอ็ม ที วี หรือเปล่า
อ๋อไม่เอาวงการบันเทิงผมไม่สนใจ ขออยู่เบื้องหลังดีกว่าครับ
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวพี่ไม่มีงานทำเดี๋ยวพี่ไม่มีงานทำ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราบีบกันเลยไหมคะเดี๋ยวจะได้
ได้ครับ
ได้เริ่มดีกว่าใช่ค่ะ
พักกันได้เร็วๆเนาะ
บีบได้เลยค่ะ
งั้น
ไปเลย
เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวแกไปพักก่อนก็ได้เดี๋ยวฉันบีบเอง
ค่ะคุณมาร์ค เออเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวผมจะให้พี่ขึ้นเอ่อทางนู้นแล้วกันเป็นทางนู้นดีกว่าเดี๋ยวทำตามสัญญา
ขึ้นมา
แต่พี่ขึ้นมาปุ๊บพี่ถอยหลังเข้ามาเลย
ขึ้นแล้วถอยหลัง
ถอยหลังเหรอคะ
ใช่ครับ
ปึ๊บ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 พี่มาตรงกลางปึ๊บ
อ๋อโอเค
ตุ้งแงวตุ้งแงวตุ้งแงวอย่างนี้
อ่ะอันนี้มีมีเหรอคะ
มีครับมีครับ
แต่พี่ว่าก็ก็ก็โอเคนะ
ตุ้งแงวตุ้งแงวสมมติพี่หมุนกลับอีกทีหนึ่งปุ๊บ
ว้าว
เออ
สวัสดาคลิปแฮ่
เอ้ยเอ้ย
พี่ต้องเล่นตลกไปทีหนึ่ง ให้ให้ตรงนี้ก่อน
หล่อแต่ขายหล่อนะคะวันนี้
ไม่ไม่แต่ว่าผมผมชอบนะผมซื้อ
อ๋อชอบเหรอคะอ๋อได้สิได้สิ
มันผมอยากให้ represent ความเป็นตัวเองความเข้าถึงง่าย
อ๋อ
พี่ชอบแบบไม่เคยมีใครบีบพี่อย่างนี้เลยพี่รู้สึกว่าน้องบีบอะไรมาพี่เข้าใจภาพมันเข้ามาในหัวหมดเลยอ่ะผมซื้อผมซื้อทุกอย่างเลยไอเดียดีไอเดียครับ
โอ๊ย โอเคไหม
เป็นยังไงบ้างคะเรียบร้อยดีไหมคะเรียบร้อยดีไหมคะ
คุณแจ นเก่งมาก
เรียบร้อยมากเรียบร้อยมากผมโอเคมาก
คุณมาเขาบีบโอเคมาก
อุ้ยชอบ ชอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ตอนนี้งานจะเริ่มแล้วค่ะอยากให้คุณ อาร์ ดับเบิลยู ซี เตรียมตัวก่อนงานเออ
พี่พี่อาร์มลองทำใส่คุณแจนดูเพราะว่าคุณแจนชอบคุณแจน
ชอบถ่ายท่านี้มา
คุณแจนชอบตุ้งแงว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 เห็นไหม เห็นไหม
โอ้
ผมบอกแล้ว
เสียงกรี๊ดแบบนี้เลย
ใช่
จะมีท่านี้ใน เอ็ม วี ของผมนะ
ไม่มีหรอคะ
เสียดาย
โอ้ยน้องมาร์คเขาคิดให้ดีมาก
เราเจอช้าไปหน่อย
ได้ไม่ผิดเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะ
แต่ดีมากเก่งมากผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็ happy ที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
แกเป็นคนคิดเหรอ
ใช่ก็อยากให้แบบมีความธรรมชาติอะพี่อาร์มเขาเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วก็อยากให้ดูเข้าถึงง่ายแก
อ่าอ่ะเดี๋ยวงานจะเริ่มละเราไป standby ข้างเวทีกันดีกว่า
ได้สิแกไป
วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะฮะพอที่จะเจอกับคุณอาร์มไงฮะ ขอเจอคุณอาร์มมิวสิก
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณอาร์มค่ะ ดีมากเลยหล่ออ่ะ เราพร้อมแค่ไหนฮะที่จะมาโชว์ซิงเกิลแรกวันนี้ฮะ
จริงๆซิงเกิลนี้นะครับผมตั้งใจทำให้ทุกคนเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะเห็นผมเนี่ยจากบทบาทของการเป็นบอยแบนด์ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมศิลปินเดี่ยวแล้วครับ
ไปเลยค่ะคุณอาร์มค่ะ
ได้เลยรอบนี้ ฉันมั่นใจฉันไม่เปิดผิดแน่นอน
หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงของผมนะครับ
คนดูชอบเลยอะแกแล้วพี่อาร์มก็ดูมั่นใจมากเลยอะ
ฉันบอกแล้วแค่เป็นตัวเองอะแฟนคลับเขาชอบไม่ต้องพยายามหรอก ตุ้งเหนียวมาเยอะตุ้งเหนียวนี่ตุ้งเหนียวมาเยอะ
ชอบแน่เลยท่าเนี้ยจริง
ฉันไม่คิดว่าเขาจะชอบเหมือนกัน
เป็นไงคะ
มีเพลงแล้วก็ต้องมีมิวสิกวิดีโอครับ
ที่นี่เป็นที่แรก ไปดู เอ็ม วี กันเลยค่ะ
เปิดเลยนะแก
พร้อมนะ เปิดเลย
ยังไงก็รักกันไปก่อนรักเธอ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  ค่อยเรียนค่อยรู้ใจกันไป ฉันเอาชีวิตเป็นประกัน เธอไม่มีวันต้องเสียใจ
ดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้มาเจอกับกำใจของ ดับเบิลยู ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
แกโคตรเป๊ะเลยอ่ะ บน stage เนี้ยแกพร้อมมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะที่มาช่วยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแก แค่มั่นใจขึ้นฉันก็ทำได้แล้วล่ะ แก้ไขดีเสร็จแล้ว กลับดีกว่าเรา เฮ้ย เฮ้ย กลับมาแล้ว พี่อาร์ม เฮ้ยทำไมพี่ยังเป็นตัวตลกเหมือนเดิมอ่ะ หรือว่าผมแก้ไขไม่สำเร็จเหรอโอ้ผมทำสำเร็จแล้วนะ
เออน้องเป็นใครอะครับ ขอโทษนะครับเออพวกพี่ถ่าย เอ็ม วี กันอยู่ ถ้าเกิดจะถ่ายรูปเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอจบซีนนี้เดี๋ยวถ่ายให้นะครับ
ครับโอ้
รบกวน
ยไอ้น้องเป็นใครวะเข้ามาได้ยังไงเขาถ่าย
ดู
เอ็มวี
โอ้
กันอยู่
เอาเอา เอ็ม วี ใหม่พี่อาร์มเหรอครับ
เออเนี่ย อาร์ ดับเบิลยู ซี ศิลปินระดับประเทศเลยนะเว้ย
งั้นแสดงว่าผมทำสำเร็จสิ ผมแก้ไขอดีตได้ พี่อาร์ม พี่อาร์มผมแก้ไขอดีตได้แล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเอามันออกไปดิน้องน้องมันออกไปดิ
พี่อาร์มผมไงพี่
มามานี่เลยมานี่เลยออกมานี่เลยเขาจะถ่ายกันต่อ
เจอกันนะครับผม อาร์มรักทุกคนครับอาร์มรักทุกคน ว่าไปมันก็น่าคุ้นๆเหมือนกันนะ
พี่อาร์ม ผมขอบคุณผมหน่อยพี่ ผมแก้ไขอดีตให้พี่ไง
มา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 ไอ้น้องไอ้น้องมามามา
พี่อาร์มขอบคุณนะครับ เฮ้ย
มาช่วยกันลากมันออกดิ
ไม่ใช่อะไรกูจะออกทางนู้นกูจะออกทางนู้น
เจอกันนะครับไอ้น้องเจอกันนะครับ
อ่าถ่ายต่อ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 
อมยิ้มมันสุดท้ายแล้วเหลือแค่ความรักนี่แหละแซมมี่ เราให้เธอ ฉันตั้งใจไปแล้วแหละว่าจะจีบแซมมี่ให้ติดให้ได้อะ
ฉันเอาใจช่วย
เอาวะฉันจะบอกรักแซมมี่
ตอนนี้คงถึงเวลาแล้วแหละ ฉันอยากบอกกับนายว่า